ฝีมือสร้างอบครับ
ตุงในตุง
โอ้ย เดี๋ยวไทยปลาเครื่องไม่กวงตัว
สองคอเลย
ถึกสองคอเลยอันหนึ่งถือตาหน่วยตา นี่ฮิว เสียดยังเรากินมาดิ
โอ้ตัวนี้ประมาณ
จักโล
สามสิบ
เบิ่งเอ้ยสร้างเดิมเห็นก็สิอุ้ยเนาะ หลักฐานหลักฐานอยู่
เนี่ยสร้างเดิมสร้างเดิม ถ้าตะปั่นอยู่หันเด้อ
พวกนี้เขาลุยกันกันเห็นอยู่บ่ว่าติ
ตรงตรง
ตัวแรกเลยนี่ มาสามมือนี่ตัวแรก
ฝนขึ้นอยู่ฝนข้างนอก